การที่
เอ๊ อีกครั้งอีกครั้ง
มาที่
ขอบคุณมาก
อบจ.สงขลานะครับ พี่สุชาติ นะครับ
นะครับ
สวัสดีจ้า
ลงในที่เทศบาลตองลางและก็เข้าช้างนะครับ5หมู่บ้านนะครับหมู่ 2หมู่ 3 หมู่4หมู่7หมู่10พี่น้องครับและก็
ลูกอะไรอ่ะนี่ ยิ้มหน่อยชูมือเลขสองหน่อยดิ อ่า
ผมนะครับนราเดชคำทับครับ
จ้าจ้า กับหมู่บ้านกับหมู่บ้าน
เขต 3นะครับนะ เขต3ก็มีโกย่องโกแตวโก1
ห้องที่ไหนอ่ะ
5 6 8 9และก็เขต4ครับพี่เจริญทองคุณบ้านทุกตำบลนะครับให้พี่น้องได้ใช้ภาษีเองได้รับรู้นะครับ
สวัสดีจ้า
ตั้งเป็นชมรมนะครับ
ว่าไปกันนะจ้า
ทำงานเองบริหารเองคิดกันเอง
สวัสดีครับดี บายดีอยู่นะ จ้าจ้าจ้า
ต้องการเขาพี่น้องอย่างแท้จริงพี่น้องครับเป็นครั้งแรกนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เดินอยู่ในร้านนัด นี่กำลัง ครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่น้องจะมาจากอำเภอไหนพี่น้องนะ
เดี๋ยว อยู่ช่วงเดียวเอง
เราสามารถที่จะสัมผัสนะครับจะต้องมาพบปะกับพี่น้อง
เน่
ครับต้องย้ายกับห้องช่วยนะครับ อดีตท่านก็คือซ่อสงขลานะครับในเขตหาดใหญ่นะครับ มาปัจจุบันนี้ท่านนะครับต้องการที่จะทำในวันนี้ก็มาขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ในตลาดแห่งนี้ไม่ว่าจะมาจากตำบลไหนอำเภอไหนพี่น้องครับช่วยกันนะครับเรื่องผู้การจัดเบอร์2ครับ นายกนี่เรื่องเหมือนกันเป็นตาก็เข้าไปดูนะครับให้พี่น้องนะครับเป็นปากเป็นเสียงได้รับความคับแค้นนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับหรือว่านะครับมีปัญหาในเรื่องของการทำมาหากินเราก็จะเป็นปากเป็นเสียงนะครับเป็นกระบอกเสียงที่จะไปรายงานต่อรัฐบาลกลางก็ดีหรือแก้ปัญหาในอบจ.เราก็ดีนะครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ผู้การชาติเองโดยมีอบจ.เป็นพี่เลี้ยงพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะครับนะ
ครับ โอเคขอบคุณมาก
วันนี้นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับผู้การชาติเบอร์2ทางจังหวัดครับจ้าเบอร์2พี่เบอร์2ครับ
ขอบคุณมากจ้า
นี่ เบอร์2มาแต่งได้แล้วครับเป็นกำลังใจพี่น้องนะแกเล่งว่าเบอร์2คำเดียวนี่จานพวกผมจานกินได้นอนรับ
ครับ
<laughs> ครับวันนี้นะครับนะ มาเลยมาเลยครับมาพบพี่ๆน้องๆต้องฝากผมเลยครับไปทำนะครับนะไอ้พวกที่ไปทำน้ำจีนขายผมก็ทำไม่เป็น
นี่ ไปด้วยนะ ห้องเขตอำเภอเมืองนะต่างเพนะ
ผมก็ต้องมากินน้ำจีนปลานี่คือ
ครับครับครับ
สิทธินะครับหน้าที่และศักดิ์ศรี
จ้า โอ้นั่นแหละเด้แน่ประตู ประตูนั่นแหละ
นะครับ
วันนี้จ้าวันนี้นี่การนิดเดียว
เป็นกำลังใจ เจ้าจ๋อครับแต่ต้องผมกินผมก็ลูกชาย
ผู้การ นี่หัวเก่นกันเน่นปันเทมกันได้จะหู้แล้ววันนี้
เรื่องเบอร์โทรนี่
นะ
อธิบายกันยากแต่ถ้าว่าเรื่อง
เร็วไปหาที่เดียว
ครับพี่น้องครับขอบคุณนะป้านะ ขอบคุณมากๆครับกำลังใจ
บอยทีวีนะครับช่อง23ครับวันนี้มากันนะครับเดินเนี่ยทีมงาน
ครับเป็นระยะเวลายาวนานสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับครับได้อย่างเดียวนะครับนะครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับวันนี้สงขลาประชารัฐครับพี่น้องครับ
ย้ายก็ทำคุณไม่ได้นะ
ทีมการเมืองของที่ทาน
ไปจู้ว่ากันนะเบอร์สองนะ
โลกการเมืองครับ ก็เลยยอมสละตำแหน่งนายพล
ต่างอำเภอฮะต่างอำเภอวัดดีจ้า
นะครับ มาเป็นโซ่โซ่
ฝากเบอร์ซองนะครับให้พี่น้องพิจารณานะครับ
เป็นโซ่โซ่ในระยะนี้การทำงานการเมืองครับดีนะครับ
กับบัตรเล็กบัตรไม่ปิวคนนะครับพี่น้องเกิดจาก
ดีจ้า
แต่ว่าครับ
แถวรักมดนะครับเพราะว่า
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
จะมี
มีใครดี
พันเอกสุชาติ
ความเสียสละนะครับในการอุทิศ เรื่องของการทำงานเรื่องของ
ดีจ้า10 3 7เบอร์อะไรอย่างเนี้ย
ครับพี่น้องครับ
เบอร์สองนะ
นี่นะครับ
เบอร์สอง
เอกสุชาติจันทรโชติกุลครับผู้การชาติต้องพี่น้องชาวสงขลานะครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้นะครับมากราบเยี่ยมคารวะพี่น้องนะครับในตลาดนัดหลังคาดี นะครับ
ชู้ยังเบอร์สอง
มาจังหวะนี้ก็ดีเหมือนกันครับคนแห้งคนไม่มา
เนี่ย หัวหน้าทีม ของพี่ชูเองนะพันเอกสุชาติผู้การชาตินะเบอร์สอง
ทีมสงขลาประชารัฐ
ไม่ต้องไง
เพื่อระดมนะครับเรียกพวกเรามาร่วมกันทำงานให้กับอบจ.สงขลารับใช้พี่น้อง
วัดดีจ้า
ชาวจังหวัดสงขลากับจังหวัด วันนี้พี่น้องอาจจะมาจากไร่ทีนะครับมาจากอำเภอพวกเราเนี่ยนะครับถ้าไปดูแลองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีการมีหน้าที่ต้องดูแลพี่น้องทางจังหวัดครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับทุกท่านนะ
ดีครับสวัสดีครับ
เรียนประชาสัมพันธ์จาก
ระวังน้ำครับระวังน้ำ
ต้องกับพวกมาแล้วครับ
ครับเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นการทำให้พี่น้องได้โดนน้ำตาของพี่น้องวันนี้นะสวัสดีครับ ท่านไม่สามารถ
สวัสดีครับเบอร์สองเบอร์สอง
อยู่กรุงเทพไม่เป็นไรนะ มี
จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
วันนี้บอกคนเยอะ ลำพูนครับ ไม่ด้วยครับไม่อยู่ตรงนี้ สุชาติจันทราโชติกุลวันนี้นะครับมากราบคารวะพี่น้องนะครับให้ได้สัมผัสก่อนนะครับมาช่วย
ไม่เห็นหน้าที่นี่
นะครับ
เดี๋ยวเราปราบ
ภารกิจวันนี้ของทีมสงขลาประชารัฐก็คือ มาพบปะพี่น้อง ชาวอำเภอเมืองนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอนโยบายนะครับ เพื่อที่จะมาพบพี่น้อง ในพื้นที่ของอำเภอเมือง ซึ่งเราเองเพิ่งจะเป็นวันนี้เป็นวันแรกที่ลงมานะครับ
ครับจากการหาเสียง ซึ่งที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ที่ผ่านมา ก็โดยสรุปตั้งแต่ทีมสงขลาประชารัฐนะครับนำเสนอทีมเพื่อที่จะเข้ามาบริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องทั้ง 16 อำเภออย่างสม่ำเสมอครับ